คริสต์มาสปีนี้พาทุกคนร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสุดพิเศษไปกับพี่โซ่และหมอเพลง กับทริปบินลัดฟ้าไกลถึงลอนดอน วันหยุดในปีนี้ของหมอเพลงจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน CHAIN รักผูกใจฉบับพิเศษ ในตอนวันหยุดของหมอเพลง CHAIN รักผูกใจ ชีวิตเธอยุ่งจะตาย ไม่มีเวลาสนใจเรื่องความรักหรอก ทำไมคนรอบข้างต้องคิดว่าเขาคนนั้นชอบเธอด้วยนะ คนเย็นชาแบบนั้นจะชอบเธอจริงๆเหรอ ดูหน้าเขาเวลาเจอกันแล้วเหมือนอีกฝ่ายจะไม่ชอบหน้ากันเสียมากกว่า เรื่องราวความรักของคุณหมอสาวสวย ผู้แสนเย็นชา กับผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้ามาตามจีบ อาคิรา นักธุรกิจสาวที่ตกหลุมรัก คุณหมอคนสวยตั้งแต่แรกพบ กระทั่งนำไปสู่การตามจีบด้วยชาเขียวของโปรดของคุณหมอ แต่ดูเหมือนแพทย์หญิงพานิพักษ์จะใจแข็งกว่าที่คิด ความรักในครั้งนี้ของอาคิราจะสมหวังหรือไม่ และชาเขียวจะช่วยจีบคุณหมอผู้แสนจะเย็นชาได้จริงไหม เอาใจช่วยคุณอคิราได้ในรักผูกใจ ติดตามได้ใน CHAIN รักผูกใจตอนพิเศษ วันหยุดของหมอเพลง อ่านต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ